มาแอบบอกทริคในการแลกพินกันค่ะทุกคน เผื่อ เอฟ ซี เทนนิสนะคะ จะมาติดทีมชาติไปแข่งกีฬามหกรรมบ้างนะคะ หรือว่าเพื่อนๆนักกีฬาทีมชาติท่านอื่นๆกำลังดูคลิปนี้อยู่ค่ะทุกคน สิ่งแรกที่เราต้องทำนะคะในการแลกพินค่ะก็คือ เราต้องมีพินค่ะ <laughs> ซึ่งเราจะได้รับเมื่อได้มาแข่งขันกีฬามหกรรมนะคะ ก็จะเป็นลายช้างค่ะ มีทั้งช้างตัวเล็กแล้วก็ช้างตัวใหญ่ค่ะ และก็เราก็จะไปแลกกับเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากใครอยากได้ของ rare item นะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมองหาเลซองไว้ค่ะ เลซองก็คืออาสาสมัครที่จะมาช่วยดูแลพวกเรานะคะ ที่เขาคอยประสานงานให้เราเดินทางนู่นนี่นั่นอาศัยหรืออาหารการกินอะไรต่างๆนะคะ เลซองจะคอยช่วยเหลืออยู่ตลอด และที่สำคัญเขาพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้นเขามีของ rare item ค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ พวกมัสคอตต่างๆนะคะ หรือว่าอะไรแบบนี้ทุกคน คือเขามีแบบที่ร้านซิวเนียเขาไม่มีขายค่ะทุกคน นี่มีหลายกีฬามากนะคะ นิดก็ไปขอเขาแลกมาทุกคน และมันเป็นของ rare item เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันมีแข่งที่จีนที่เอเชียนเกมใช่ไหม แล้วมันก็ทำมาเพื่อเอเชียนเกมค่ะทุกคน แบบนี้เลยมันน่าสะสมมากๆค่ะ มีของเยอะมาก นี่ วันนี้ก็ได้มาหลายตัวมากทุกคน ส่วนถ้าใครไม่ได้อยากได้แบบนี้นะคะ ก็อยากได้แบบเป็นของต่างชาติต่างประเทศนะคะ ก็ให้ไปทำความรู้จักกับเพื่อนต่างชาติที่มาแข่งกีฬาค่ะทุกคน นี่เลยแล้วก็ได้มาหลายประเทศมากค่ะ อันนี้ก็ของปาเลสไตน์ของบังกลาเทศของภูฏานของเกาหลีของญี่ปุ่นของอิหร่านได้มาหลายชาติมากค่ะทุกคน ส่วนอันนี้ทุกคนเราชอบอันนี้มากเป็นเข็มกลัดนะคะ ไม่มีขายที่ร้านซิวเนียด้วยทุกคน คือเป็นของ rare มากๆค่ะ เลซองเขาจะมีของที่แบบหายากๆนะทุกคน ถ้าใครอยากได้ของ rare เนี่ยต้องเข้าไปคุยกับเลซอง ต้องเข้าไปคุยกับทุกคนที่เห็นว่าแบบเขาติดไว้เราไปแลกได้เลยทุกคน แต่ว่ามันมีหนทางพิเศษค่ะทุกคนที่จะได้แบบเยอะๆ ให้ไปคุยกับเพื่อนคนที่เราแข่งด้วยค่ะ คนนั้นแหละเขามีเยอะ สมมุติว่าเราแข่งกับจีนแบบนี้ค่ะทุกคนเขาอะได้มาเยอะใช่ไหมก็ไปขอเขาเนี่ยแบบเนี้ยเขาจะมีเยอะมากครั้งที่แล้วเนี่ยไปแข่งมอโลก แล้วแข่งกับจีนทุกคนเขาให้มาสิบกว่าตัว คือเยอะมากๆๆๆแล้วเขาก็แบบให้เยอะจริงๆค่ะ ส่วนนักกีฬาทีมชาติอื่นๆนะคะ ก็ไปขอได้ค่ะ บอกว่าอยากได้พินอยากแลกกันก็แลกกันค่ะ บางคนใจดีก็ให้มาเยอะเลย เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้แบบอยากจะแลกกับใครเขาก็ให้มาหมดหมดถุงเลย <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่น่ารักดีนะคะ และต้องบอกเลยว่าด้านได้อายอดนะทุกคน ถ้ามาแล้วเนี่ยไม่แลกก็เสียดายอะน้องน่ารักมาก เพราะฉะนั้นกล้ากล้าหน่อยค่ะ เข้าไปคุยได้เลย ชวนคุยได้เลย Hello กินข้าวยังจ๊ะ ก็คือถามสารทุกข์สุขดิบแล้วก็ขอพินกันได้เลยค่ะ บางทีอาจจะไม่ต้องแลกก็ได้ คุยกันถูกใจเขาก็ให้เลย ประมาณนี้ทุกคนก็เป็นเคล็ดลับทริคเล็กๆน้อยๆค่ะ ทุกคนเผื่อ เอฟ ซี เทนนิสมาติดทีมชาติได้มาแข่งมหกรรมนะ เพราะว่า เอฟ ซี เด็กๆเยอะแล้วก็เล่นเทควันโดกันเยอะมากค่ะทุกคน และถ้าใครอินอยากเล่นเทควันโดนะ อย่าลืมมาเรียนเทควันโดกับนิดนะคะ เปิดสอนเทควันโดแล้วค่ะ อยู่ที่โครงการ Little Walk แถวถนนกรุงเทพกรีฑานะคะ เรียนได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยค่ะ ไม่ว่าใครก็เรียนได้นะคะ แค่มีใจที่อยากจะลองอยากจะเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็แอดไลน์ได้ที่ Panipak เทควันโดได้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย